สวัสดีครับ EV House ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสาระว่าหลักการเลือกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ในปี 2024 เนี่ย ในปีนี้เราควรจะเลือกจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ปัจจัยในการเลือกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ จะมีปัจจัยอยู่ 4 ปัจจัยหลักนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าต้องใช้อะไรในการตัดสิน อย่างที่หนึ่งนะครับ ปัจจัยในการเลือกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ก็คือลักษณะของตัวถังครับ ลักษณะตัวถังว่ามีไซส์ใหญ่ขนาดไหนนะครับ และมีความแข็งแรงและคุณภาพวัสดุของตัวถังยังไงนะครับ และการออกแบบนะครับ ส่วนแรกคือตัวถังครับ ลักษณะความกว้างของ U-box นะครับ ลักษณะการนั่งของท่านั่งนะครับ ลักษณะของความยาวของเบาะนะครับ ส่วนนี้คือส่วนที่เป็นส่วนของ body ตัวรถนะครับ นี่คือแต่ตัวนี้ต้องเรียกว่าผู้ใช้น่าจะมีความเข้าใจพื้นฐานเบื้องต้น หรือลองมาสัมผัสหรือลองนั่งขับก็จะพอทราบแล้วครับ อ่ะโอเค อย่างที่สองนะครับ ที่มีความสำคัญมากเลยคือตัวนี้ครับผมตัวนี้ครับสำคัญมากเลยนะครับ มอเตอร์ครับ มอเตอร์ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ มอเตอร์ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะใช้หน่วยก็คือกำลังวัตต์นะครับ แล้วก็จะมีขนาดที่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 นิ้ว 12 นิ้ว 14 นิ้วนะครับ เรียกว่ามอเตอร์ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยก็มีส่วนนะครับ อย่างเช่นมอเตอร์ก็จะมีเป็น2ประเภทนะครับ ก็คือเป็น mid drive นะครับเรียกว่ามอเตอร์ขับกลางนะครับ กับตัว hub motor นะครับ มี 2 ประเภท ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็มีความเหมาะสมแล้วแต่ลักษณะของรถแล้วแต่ลักษณะการขับ ซึ่งเขาออกแบบตัวรถกับมอเตอร์มาส่วนมากจะสอดคล้องกันนะครับถ้าเป็นลักษณะของ mid drive เนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของมอเตอร์ที่ขับกลางนะครับ ส่วนมากจะติดตั้งมอเตอร์อยู่ติดกับตัวถังรถนะครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับ เพื่อลดน้ำหนักของมอเตอร์ที่จะไปอยู่ที่ล้อนะครับนะครับ แต่ถ้าเป็น hub motor เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์เหมือนตะกี้นี้นะครับ ที่ติดตั้งเป็นตัวล้อเลยนะครับ แล้วของ hub motor ก็จะได้เรื่องของ torque ที่เยอะกว่านะครับ แต่ก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่า ก็จะเหมาะกับรถสไตล์ city นะครับ ขับในเมืองนะครับ กับลักษณะที่เป็น touring นะครับ แต่จะเป็นสไตล์มอเตอร์ไซค์ที่ต้องมีการขับแบบสปอร์ตเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ mid drive นะครับ โอเคครับ และคราวนี้ความรู้เกี่ยวกับมอเตอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับ มอเตอร์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ที่มีหน่วยกำลังเป็นวัตต์นะครับแล้ววัตต์เนี่ยเราจะดูได้ไงได้ล่ะว่าเขา ความแรงหรือการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับโอเคเรามาดูกำลังวัตต์กัน ก็ถ้ากำลังวัตต์เนี่ยนะครับ เรียกว่า 746 วัตต์เนี่ยจะเท่ากับ 1 แรงม้านะครับ 1 แรงม้าโอเคแล้วถ้าเป็นรถเครื่องยนต์น้ำมันน่ะมันจะเป็นขนาดประมาณเท่าไหร่เราเทียบเอาง่ายๆนะครับ ถ้าคนที่ชำนาญกับมอเตอร์ไซค์น้ำมันอยู่แล้วก็จะเอาแรงม้ามาเทียบคร่าวๆกับกำลังวัตต์ของมอเตอร์ที่มีอยู่นะครับแต่ถ้าเรามาเทียบกับขนาด CC เครื่องยนต์หลักกันเนาะเครื่องยนต์ในรถตลาดปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า 1,000 วัตต์เนี่ย จะเทียบเท่ากับประมาณ 55 ซีซีนะครับ ซึ่งถ้ารถ 2,000 วัตต์เนี่ยก็จะเท่ากับประมาณรถ 110 ซีซีนะครับรถ 110 ซีซีก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เราขี่กันบนถนนทั่วไปเนี่ยแหละนะครับก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวเนี้ยมอเตอร์ 2,000 วัตต์ตัวนี้มอเตอร์ 2,000 วัตต์ก็เทียบเท่ากับรถ110 ซีซีนะครับถ้าเราสมมุติเนี่ยเรามาเทียบกับจักรยานไฟฟ้าล่ะตัวนี้ 500 วัตต์ ก็เทียบเท่ากับ 25 ซีซีถึง 30 ซีซีเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่า1,000 วัตต์เท่ากับ 55 ซีซีนะครับมันก็เรียกว่าเดินทางได้นะครับเล็กๆนะครับถ้าตัวนี้ก็คือ 350 วัตต์โอ้ยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่เลยนะครับโอเคเราย้อนกลับมาดูที่มอเตอร์ไซค์กันนะครับโดยปกติเนี่ยมอเตอร์ไซค์น้ำมันที่เราใช้งานกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 110 ซีซีนะครับที่ขับออกถนนกันก็เทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาด 2,000 วัตต์นะครับผม แล้วคราวนี้เนี่ย ก็ พอเข้าใจกันแล้วนะครับว่า มอเตอร์เราควรจะเลือกขนาดไหนดีที่จะเหมาะสมกับการขับขี่นะครับแต่มันไม่เพียงแค่มอเตอร์ตัวเดียวนะครับที่จะสามารถสร้างความเร็ว และระยะทางการวิ่งหรืออัตราเร่งได้นะครับคราวนี้เนี่ยหัวใจหลักของรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีอีกนะครับก็คือแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่อยู่2ประเภทนะครับแบบที่1เลยเนี่ยเรามาดูตัวนี้กันนะครับตัวนี้คือแบตเตอรี่ชนิดที่เรียกว่าเป็นแบตตะกั่วกรดนะครับเป็น lead acid นะครับ ตัวนี้12แอมป์ตัวนี้25แอมป์นะครับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดเนี่ย เขาก็สามารถติดตั้งในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้นะครับ แต่เพียงแค่ว่า เขาอาจจะเรียกว่าไม่สามารถป้อนไฟได้รวดเร็วนะครับ และอายุการใช้งานเขาก็ไม่ได้นานมากนะครับเรียกว่ารอบการชาร์จเนี่ยอยู่ราวๆประมาณนะครับ 600 รอบการชาร์จนะครับแต่พอเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมอย่างเช่นคันนี้ใช้ตะกั่วกรดนะครับ Lead Acid นะครับเราป้อนไฟได้ประมาณ 1C นะครับเรียกว่าป้อนได้เท่ากับ 1 เท่าของค่าความจุนะครับค่าความจุคูณกับกระแสนะครับแต่ถ้าเป็นตัวลิเธียมอันนี้นะครับสองตัวนี้เป็นลิเธียมประเภทลิเธียมก็จะมีอีกว่าเป็นลักษณะไหนย่อยๆเลยนะครับมีหลายประเภททั้ง NMC และลิเธียมฟอสเฟตนะครับ แต่ละประเภทก็มีข้อดีข้อด้อย ในการใช้งานกันนะครับแต่โดยปกติประเภทลิเธียมเนี่ยจะสามารถมีค่าป้อนกระแสเท่ากับ3เท่าตัวของค่าความจุขึ้นไปนะครับ สามารถฉะนั้นเนี่ยก็จะมีผลดีต่ออะไรผลดีต่อการชาร์จที่เร็วขึ้นนะครับผลดีต่อการป้อนไฟที่จะได้อัตราเร่งที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับอัตราเร่งสามารถป้อนไฟได้อย่างรวดเร็วสามารถทำอัตราเร่งที่ความเร็วสูงได้นะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าจากความเร็วศูนย์ถึงต้นความเร็วต้นๆเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยมี torque ที่ดีอยู่แล้วนะครับแบตตะกั่วกรดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่พอความเร็วที่จะต้อง สูงขึ้นมาแล้วต้องมีอัตราเร่งที่ สูงขึ้นเนี่ยก็ต้องพึ่งอัตราป้อนกระแสของแบตเตอรี่ลิเธียมครับฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าบอกว่าต้องการอัตราเร่งที่ทันใจเหมือนรถน้ำมันที่ความเร็วปลายนะครับผมก็จะแนะนำไปทางแบตลิเธียมนะครับแต่จะบอกว่าโอเคขับราบๆเรียบๆขับเรื่อยๆในเมืองไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมาก นะครับผมก็จะแนะนำว่า Lead Acid ก็ได้ครับประหยัดงบประมาณนะครับราคาไม่สูงมาก maintenance ก็ง่ายนะครับ โอเค ลูกค้าก็พอเข้าใจเกี่ยวกับลิเธียมแล้วนะครับผมแล้วก็อีกแบตเตอรี่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของแบตลิเธียมคือเขาจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา ก็จะเพิ่มฟังก์ชันว่าเขาสามารถยกออกมาจากตัวรถได้ง่ายนะครับเพราะน้ำหนักเขาเบาก็จะยกได้ง่ายแต่ถ้าแบตที่มีน้ำหนักหนักอย่างเช่น Lead Acid เนี่ยเขาก็จะส่วนมากจะฝังเข้าไปในรถนะครับเพราะเขาจะมีน้ำหนักที่สูงนะครับโอเคผ่านข้อที่3ไปแล้ว แล้วข้อสุดท้ายล่ะ คืออะไร ข้อสุดท้าย ก็มอเตอร์ไปแล้วตัวถังไปแล้วแบตเตอรี่ไปแล้วแล้วมีอะไรอีก โอเคครับตัวนี้คือปัจจัยสำคัญเลยนะครับ หัวใจในการขับเคลื่อนรถไฟฟ้าเนี่ยคือกล่องควบคุมครับกล่องควบคุมเนี่ยเปรียบเสมือนเรียกว่าแหล่งควบคุมว่าให้รถคันเนี่ยวิ่งดีอย่างไรอัตราการวิ่งเป็นอย่างไรป้อนกระแสไฟได้สูงสุดเท่าไหร่และสามารถทำให้วิ่งได้ราบเรียบขนาดไหนนะครับโดยสรุปเลยเนี่ยผมจะบอกว่ากล่องเนี่ยจะมี2ประเภทนะครับเขาเรียกว่ากล่องรุ่น Square Wave นะครับ แล้วก็กล่องรุ่น Sine Wave นะครับ ซึ่ง Square Wave เนี่ยส่วนมากจะเป็นกล่องที่เรียกว่ารุ่นเก่าหรือราคาถูกลงมาหน่อยนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในรถที่แบบโปรโมชั่นเนาะ <laughs> ผมต้องบอกว่าอยู่ในพวกรถที่แบบ รุ่นเก่าหน่อยหรือราคาถูกลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็กล่อง Sine Wave เนี่ยก็จะอยู่ในรถรุ่นใหม่ แล้วมันต่างกันยังไงอะแน่นอนเลยครับแค่ท่านบิดคันเร่งท่านจะทราบเลยว่าตัวไหนเป็น Sine Wave บิดคันเร่งขณะออกตัวนะครับ เพราะว่า Sine Wave เนี่ยจะไม่ค่อยกระชากคันเร่งจะไม่รู้สึกการกระตุกหรือการกระชาก แต่ถ้า Square Wave เนี่ยแน่นอนเลยจะเริ่มรู้สึกเฮ้ยรถมันพุ่งๆออกตัวกระชากกระชากนิดนึงนะครับ แต่ความเร็วปลายเนี่ย Sine Wave จะทำได้ลื่นมากกว่าอัตราเร่งจะพุ่งที่ความเร็วสูง เพราะว่าชิปรุ่นใหม่เขาเหมือนคอมพิวเตอร์ครับเขาจะทำให้อัตราเร่งได้ราบเรียบขึ้นนะครับ แต่ถ้า Square Wave ในทางกลับกัน พอความเร็วปลายเขานำไฟได้น้อย มันก็จะเริ่มไปบีบว่าเร่งที่ความเร็วสูงเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะครับ ตัวนี้ความแตกต่างระหว่าง Sine Wave และ Square Wave นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย Sine Wave ก็จะสามารถ จูนปรับจูนได้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ หรือลงแอปพลิเคชันมือถือนะครับ เพราะว่าพอเป็นกล่องรุ่นใหม่ๆ ที่ปรับ จูนได้ก็จะไปบวกกับ Sine Wave เข้าไปด้วยนะครับอ่ะโอเคครับ ก็มี 4 อย่างนะครับที่คำนึง ในการเลือก ใช้มอเตอร์ไซค์หรือซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในยุคปัจจุบันนะครับ โอเคครับ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพจ EV House ด้วยนะครับ สวัสดีครับ